โครงการนี้เป็นการว่าจ้างปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อให้เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรและปรับเปลี่ยนตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมแวตแล้ว
อภิวัฒน์
สามสิบสามจุดหนึ่งหกเก้า
ล้าน
ล้านบาทครับ ท่านศักดิ์สยามบอกว่าคงจะมีการชี้แจงเพราะเรามีสตงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ถ้าถูกก็ถูกถ้าผิดก็คือผิด
อืม ค่ะ
สั่งการไปตั้งแต่วันที่สองมกราคม
เมื่อวาน
ให้จบภายในวันที่เจ็ด เจ็ดวันเนี่ยคงจะทราบเหตุผล เปิดศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเรื่องให้ฮือฮากันครับ เมื่อกระทรวงคมนาคมโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดให้มีการประมูลป้าย
อืม
บริษัทเอกชน Unique Engineering Construction ยู นิ คิว นั่นแหละครับแจ้งตลาดเมื่อปลายปีที่แล้วว่าได้รับงานก่อสร้างในการปรับเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัตรด้วยวงเงิน
อภิวัฒน์
สามสิบสาม ล้านเป็นป้ายทองคำเลยครับฝังเพชรครับทุกคนเลยตั้งคำถามว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ทำไมป้ายนี้ถึงแพงแพง
อืม
และมีการประมูลกันอย่างไรนี่คือหนังสือที่แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์โดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน
and Construction ค่ะ
แจ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ค่ะ
ว่าบริษัทเนี่ยได้ร่วมลงนามในสัญญาจ้างก่อสร้างกับการรถไฟแห่งประเทศไทยในการก่อสร้างและปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรและตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยในรายละเอียดเราพบว่าโครงการนี้เป็นการว่าจ้างปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
และ อืม
ให้เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรและปรับเปลี่ยนตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
อภิวัฒน์ อืม
นี่รายละเอียดในสัญญาเป็นแบบนี้ครับ รวมแวตแล้ว สามสิบสามจุดหนึ่งหกเก้า
ล้าน
ล้านบาทครับต่อไปการเปลี่ยนป้ายมันจะมีราคาเบนช์มาร์กอย่างนี้หรือเปล่าครับถึงตอนนี้กระทรวงคมนาคมสดสดร้อนๆรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบพี่โอเนี่ยรู้เรื่องปุ๊บสั่งเลยวันนี้สั่งให้กระทรวงคมนาคม
ค่ะ สั่งปลัด
ดำเนินการตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
แต่ป้ายมันใหญ่ก็ต้องดูว่าราคากับปริมาณมันเป็นอย่างไร เพราะเป็นป้ายลักษณะพิเศษตัวหนังสือใหญ่และเป็นการทำป้ายทั้งหมดหลายรายการคงจะมีการชี้แจงเพราะเรามีสตงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ถ้าถูกก็ถูกถ้าผิดก็คือผิด
อืม อืม ค่ะ
สั่งการไปตั้งแต่วันที่สองมกราคม
เมื่อวาน
ให้จบภายในวันที่เจ็ด เจ็ดวันเนี่ยคงจะทราบเหตุผลเราไปฟังคำชี้แจงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับป้ายทองคำครับ
มีหลายรายการนะเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เหมือนกระแสในสังคมบอกว่ามันแพงไปอะไรเงี้ยครับท่าน
ครับ เดี๋ยวก็คงชี้แจงนะครับชี้แจง มีสตงมีอะไรอยู่อย่าไปกลัวเลยเรื่องแบบนี้นะครับทำอะไรไม่ได้หรอก ผิดก็คือผิดอยู่แล้ว ถ้าถูกก็คือถูก
ตั้งตั้งกรอบว่าจะจะดำเนินการตรวจสอบ
สั่งการไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับไม่เกินเจ็ดวันก็ น่าจะทราบผล
มาดูครับนอกเหนือจากโครงการนี้สถานีกลางบางซื่อกำลังประมูลอีกตัวในขุมทรัพย์สถานีกลางบางซื่อ
อืม ค่ะ
นั่นคือประมูลพื้นที่เชิงพาณิชย์ และการโฆษณาของสถานีกลางบางซื่อซึ่งกำลังเปลี่ยนเป็นสถานีกลาง
กรุงเทพอภิวัตร
กรุงเทพอภิวัตรครับ ป้ายมันจะใหญ่กว่านี้ก็คงไม่ได้คงจะตัวโตขนาดนั้นแหละ มันจะใหญ่ยังไงก็แค่นั้นแหละครับทั้งหมดเนี่ยมันจะมีการปรับทั้งหมดเยอะแยะมากมายเขาจะประกวดราคากันตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วเปิดให้ซื้อซองข้อเสนอกันในธันวาคมหกห้า
ค่ะ
คาดว่าเดือนมกราคมเนี่ยจะได้
ผู้ชนะการประกวดราคา
ผู้ชนะการประกวดราคา การโฆษณาพื้นที่และพื้นที่ด้านการพาณิชย์ อันนี้คือขุมทรัพย์ที่สถานีกลางบางซื่อ การประมูลรอบนี้จะเป็นเป็นยังไงอีกมันจะมีสัญญาเชิงพาณิชย์
มีสี่สัญญา ค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่
พื้นที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าตารางเมตรนะคะ
พื้นที่สัญญาโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่โฆษณาอีก
สองพันสามร้อยสาม ตารางเมตรค่ะ
ระยะเวลาของสองสองสัญญาเนี้ย
สัญสัญญา มีระยะเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ
อืม
อืม
ยังมีการประมูลการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ของสิบสองสถานีของรถไฟสายสีแดงพื้นที่อีก
ค่ะ สามพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร อันนี้เยอะนะ
ยังมีพื้นที่ที่จะมีการประมูลอีกคืนพื้นที่ติดป้ายในสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสิบสองสถานีอีก
ค่ะ อ๋อ อีก สองพัน ตารางเมตร กำหนดระยะเวลา สาม ปีค่ะ
นี่นี่คือพื้นที่ที่จะมีการประมูลการทั้งหมดสัญญาที่หนึ่งสัญญาที่สองรฟทประเมินว่าจะมีรายได้ขั้นต่ำ
สามร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อปี
ยี่สิบปีจะมีรายได้เท่าไหร่
เจ็ดพัน ล้านบาท
นี่นี่คือขุมทรัพย์ที่จะมีการประมูลอีก
ค่ะ
แล้วไอ้พื้นที่ที่พัฒนาสี่ด้านเนี่ยประประกอบด้วยอะไรศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหาร เจ็ดร้อยแปดสิบ ตารางเมตร
พื้นที่กิจกรรมการเงิน
อ่า อันนี้ของกรุงไทยนะ
พื้นที่โอท็อป
ใช่
พื้นที่เก็บตู้สัมภาระ
สัมภาระ
นี่คือพื้นที่ที่จะต้องมีการพัฒนาในสถานีกลางบางซื่อครับ
อืม
สถานีกลางบางซื่อ คือ Grand Central Station ของประเทศไทย จะเป็นศูนย์กลางการเดินรถของไทยและอาเซียนครับสถานีกลางทั้งหมดจะรวมรถไปถึงสี่สาย
ค่ะ สายสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงิน
บางซื่อหัวลำโพง ท่าพระบางแคนะคะ
อืม
สายสีแดงเข้มมีตั้งแต่ฝั่งบางซื่อไปรังสิตธรรมศาสตร์ แล้วก็สีแดงอ่อนตั้งแต่บางซื่อไปตลิ่งชัน
อืม
และท่าอากาศยาน สายอากาศยานก็คือ Airport Link ฝั่งดอนเมืองบางซื่อพญาไทค่ะ
สี่เส้นทางจะรวมการเดินทางแยกแตกออกเป็นสิบเส้นทางคมนาคมครับรอบกรุงเทพและปริมณฑลตัวอาคารสถานีกลางบางซื่อเนี่ยมีความยาวทั้งหมด ห้ ห้าร้อยเก้าสิบหก
เก้าสิบหก
เมตรกว้าง
เมตร
สองร้อยสี่สิบสี่ เมตร
ค่ะ สูงสี่สิบสาม
สูง
เมตร มีทั้งหมด สี่ ชั้น รวมชั้นใต้ดิน พื้นที่ใช้สอยประมาณ สามแสน ตารางเมตร
สถานีกลางบางซื่อทั้งหมดใช้เงินลงทุนทั้งสิ้น
สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
พื้นที่ทั้งหมด
สามแสน ตารางเมตรนะคะ
เฉพาะพื้นที่นะและมีพื้นที่ครอบคลุมอยู่พื้นที่ทั้งหมด สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
สองพันสามร้อยกว่าไร่
ไร่ การรถไฟเปิดการประมูลในการพัฒนาแบบ พี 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 จะมีการเปิดพื้นที่มีการประมูลชุดใหญ่หลังจากนี้ไปอีกชุดหนึ่งครับ ชั้นหนึ่ง
เป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋วโดยสารร้านค้าศูนย์อาหารสำนักงานพื้นที่พักคอยอันนี้ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรนะคะ มีชั้นลอยพื้นที่ร้านค้าห้องควบคุมอีกประมาณ
อืม
สองหมื่นเจ็ดร้อย ตารางเมตร
นั่นดูป้ายสถานีกลางบางซื่อ ต่อมาชั้นสอง
พื้นที่ชานชาลาตรงนี้เป็นจุดรอรถไฟนะคะห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย
อืม
ตารางเมตร สิบสอง ชานชาลารองรับรถไฟชานเมืองสายสีแดง
อ่า
รถไฟฟ้าระหว่างชานเมืองกับใจกลางเมืองจำนวน สี่ ชานชาลา และยังมีรถไฟทางไกลเชื่อมต่อกรุงเทพกับภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ แปด ชานชาลา
ชั้นสามล่ะ
ชั้น สาม เป็นพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตารางเมตร อีก สิบสอง ชานชาลา อันนี้รองรับรถไฟความเร็วสูงค่ะเชื่อม
อืม
สาม สนามบิน สอง ชานชาลา
และ
รถไฟ
ดอนเมือง
อ่า
สุวรรณภูมิอีก
ถูกต้องกว้างมาก
นี่คือชั้นสามชั้นสี่ล่ะมีชั้นสี่
ชั้นสี่ ก็อ่ามีจริงๆเป็นชั้นใต้ดิน
เนี่ยมีชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่ง
เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ตารางเมตร มีพื้นที่จอดรถ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคัน
อืม
และรวมทั้งหมดเนี่ย รวมที่จอดคนพิการแล้วนะ
อ่า
หนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน
นี่คือ
ค่ะ
สถานีกลางบางซื่อที่กำลังปรับเปลี่ยนครับสถานีกลางบางซื่อกำลังทำอีกตัวหนึ่งนั่นคือการประมูลพื้นที่รอบข้างแปลง
ใหญ่มาก
เอ
อ
สามสิบสอง
ืม
ไร่ติดกับสถานีกลางบางซื่อแปลง บี เจ็ดสิบสาม ไร่ติดกับสถานีกลางบางซื่อให้เป็นพื้นที่คอมเพล็กซ์เชื่อมโยงกันแปลง
อืม ค่ะ
ดี
สามสิบสองไร่
สามสิบสอง ไร่ ใกล้ตลาดนัดจตุจักรตรงนั้นแหละครับ
อ๋อ
และแปลง อี เจ็ดสิบเก้า ไร่ติดกับสถานีกลางบางซื่อ
แปลงจี
แปลงจี ไอ้นี่เป็นบ้านพนักงานทั้งหมดในพื้นที่กมสิบเอ็ดนั่นแหละครับนี่คือขุมทรัพย์ของสถานีกลางบางซื่อ ถ้าหากว่าการจัดจ้างการประมูลของภาครัฐ มันไม่โปร่งใสรัดกุมหรือมีช่องโหว่รูรั่ว มันจะทำให้ประเทศมันเสียประโยชน์จากกระบวนการแต่ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นมันจะไปตกเข้าพกเข้าห่อของใครก็ไม่รู้ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบที่สั่งการให้ปลัดกระทรวงคมนาคมไปตรวจสอบป้ายทองคำ และทำข้อมูลให้ประชาชนได้เคลียร์ ว่าป้ายขนาดไหนที่เป็น indication เป็นมาตรฐาน ในการประมูลที่ราคาสูงริ้วในการทำป้ายและตราสัญลักษณ์ที่ทะลุไปถึง สามสิบสาม ล้านบาทครับ